อ่า ตอนนี้เราก็พาคุณยายจำลองมาบ้านพี่สาวนะคะ
แล้วค่อยเอาท้ายไป
ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านพี่สาวคุณยายแล้วค่ะ ไป ไปกันค่ะ
มาเลยเด้อ สวัสดีค่ะคุณพี่ ไม่ลืมโอ้เอาสบู่มาอยู่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
พี่สาวยายจำลองนะคะ ตอนนี้ของ
เอาหาเสียงมาอยู่
พี่แอดหิ้วอะไรลงอีกไหม
ตลาด
หิ้ว
เย็นเนี่ย เย็นดีจังเลยน่านอนเนาะ
เอามันไม่เป็นไรหรอกอยู่ห่างกันเนาะ
นี่นี่นั่งตรงนี้ดีกว่า
มันแห้มได้อยู่ห่างนะมันที่แห้มเด็กได้เอาอย่ากูแน่ชาตินะคุณ
นี่ นี่นั่งตรงนี้ดีกว่า ไม่ต้องไม่ต้องอย่างนี้แหละ
อาจจะมีอีก มีของ
ไม่ต้องเลยเนี่ยเดี๋ยว
มีของอีก จะเลยไปยกของอีก
หยุดไว้ก่อนเลยค่ะ
ตั้งตั้ง จ้ะยัง
พัก ยายบอก ให้ยายก่อน
ให้ยาย ไปช่วยคุณยายก่อน แล้วดูดูคุณยาย คุณยายวันนี้คุณยาย คุณยายเป็นพนักงานขนของนะคะ
เอาไปแล้ว เอาไปแล้วถุงเอาไปแล้วถุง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 ผลไม้แล้วนะ
ตะเล็มตะเล็มตะเล็ม ตะเล็มตะเล็มตะเล็ม เล็มตะเล็มตะเล็มไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะขนของเอาอะไรลงไหมคะพี่ มาแล้ว
อันนี้เป็นบริเวณบ้านพี่สาวคุณยายจำลองนะคะ ร่มรื่นร่มเย็นค่ะ
ฟังเสียงพี่ติ๋วภาคนะคะ
ร่มรื่นร่มเย็น
เสียงพี่ติ๋วนะคะ
ธรรมชาติสุดๆเออ
นี่มาทามาปิด
อันนั้นทำบันไดปีนไปไหนคะนะ
ต้นผักหวานค่ะ
เหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ
ต้นผักหวานค่ะมันได้ปีนไปเอา
ฮะต้นอะไรนะ
ต้นผักหวานค่ะ
ผักหวาน อ๋อ
น้องจะไปร้านอันนั้นบอก
อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติ
เอาปลาฮอล่าถ่ายคลิปอย่างเดียวมาหายายจำลองทำรถ
เขา เขาเอาน้ำเองนั่นน่ะเขาปั่นน้ำเขา ขุดน้ำเองเด้อ นี่
นะ
จริงไปเบิ่ง
น้ำบ่อเหรอ
อ๋อ น้ำบ่อ
น่ะบ่อนั้นน่ะเหรอคะยาย
จ้าเขาไม่ได้อันนี้นะ
หายากนะบ่อน่ะ
เฮ้ยเขาไม่ได้ เอาน้ำซื้อซื้อเด้อน้ำ
อืม
อันนี้
น้ำบาดาล
นี่เราเอากลับของเรา
<chuckles> ให้แต่ของใช่ไหม อันนี้พี่เขานั่งทำอะไรเนี่ยคุณยายเนี่ย
น้องฉันกระติบข้าว
นั่นเหรอ สานกระติบข้าวโอ้โหเก่งจังเลย
อืมกระติบมวยที่ของยายน่ะของ
อื
อ๋อ ของมันนั้น
ม
เห็นบอสป้าน้ำน่ะ
ก็ปั๊มขึ้นมา
เนาะพอลล่า
แล้วก็เดินท่อต่อก๊อกมาก็จะได้สบาย
วิถี ฮะวิถีชาวบ้านนะ
แม่ผักหวานแค่น่ะเห็นบ่นี่ต้นเดียวน่าจะกิน กินไม่หมดหรอก
หวานต้นนากำลังเกิดมาอีกต้นนึงใหญ่ๆ
ฮะ
เนี่ยกำลังขึ้นอีกต้นนึง
เออ ใช่
ซื้อซื้อท่อ พี วี ซี หกหุ่นน่ะ แล้วก็เดินต่อมาจะได้ไม่ต้องนี่ นะเหมือนของเรา เดิน
เนี่ยเขาก็ใช้
เนี่ยต้นมะพร้าวก็มี มะม่วงก็มี
โอ้โห ผักหวานนี่ยังออกยอดยังมีอยู่เลยอ่ะ
ไหน
ปีนไหมพี่แอะ
ไหนผักหวานอยู่ตรงไหน
เนี่ยต้นผักหวานน่ะ
เนี่ย
จ้า
แมน
อืมคุณยาย คุณยายติ๋ว
<chuckles>
เนี่ยต้นผักหวานโอ้โหยอดยังนั่นอยู่เลย
เนี่ยต้นผักหวานเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูต้นผักหวานเลย
ใช่ เนี่ย
ยอดมันไม่มีแล้วอ่ะ
อันนี้เต็มนะ
ไม่มียังไงเนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ย
โน่นผูก ถึงเทิงผูกผูกผูกเห็น
เออ
โอ้
บ่
โอนว่ะ
อืม อันนี้กล้วยกล้วยกล้วย
เนี่ยพี่ติ๋ว
เนี่ยต้นเล็กนี่ต้นหนึ่งพี่ติ๋ว
นี่พี่ติ๋วนี่ผักหวานนี่ยอดมันนี่นี่เยอะแยะนี่
อืม
นี่กล้วยนี่โอ้โหคุณยาย
ด้วย บ้านพี่สาว
เนาะเขาจัดเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะ
นี่ใบยะนางพี่ทิวมาดู
อืม
พี่ทิว
ครับ
มาดูใบยะนาง
อืม
อืม
เขาอยู่แบบว่าเนี่ย
อืม
อันนั้นโหระพา
ใบแมงลัก นี่ใบยะนางที่นี่
ใบยะนางแล้วก็ใบแมงลักเหรอนึกว่าโหระพา
อืม อ่าน้ำเขาก็ปั๊มขึ้นมา
อืม
อืม
อือหือ
เขาไม่ได้อัน
สุดยอดเลยเนี่ยธรรมชาติร่มรื่น
อะไรนะ
จะทำอะไร
จะย่างเดี๋ยวให้พี่สาวเก็บ
อ๋อ
เก็บขึ้นบ้านไหมนะ ย่างกุ้ง เนื้อได้เอามาหมดแล้วนะ
เนื้ออยู่กับตู้คือเอามาเว้นอย่างนี้จ้ะ
เอาเทออกเมื่อกี้นี่
อยู่คนเดียวเหรอคะ
เอ๊ะ ถังอยู่ไหนล่ะ
สองตายาย
ทางอยู่นู่นเอาเมื่อให้เขาขึ้นไปแช่ที่เขา
อ๋อ แล้วแล้วตาไปไหนล่ะคะ
อยู่สวน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อถังเอามือ
ลาไปสวน
และ ค่อยจะให้เขาย่างลงมากิน
อ๋อได้
ย่างด้วยกันนี่แหละค่อยจะย่างคุณเจ้านั่งดู
อืม
ก็ไปย่างตรงนู้นไม่ได้เหรอ
นี่ย่างนี้
เนี่ยในนี้เตาเนี่ย
จะไปย่าง
อ๋อ
เตาในครัวเนี่ย
เจ้าก็ไปนั่งเล่นดูนู่นก็ได้ เอากี่คลิปนะเอาเอาเอาสักนาที
นั่งเล่นนอนเล่นไว้ก่อน
ตอนนี้เราก็ขึ้นบ้านนะคะจะมาย่าง
นี่ไงย่างเลยย่างกุ้งเลย
ย่างกุ้ง
เอาบอกเอกได้โทรไหม โทรแล้วบอก
โอ้เด็ก
พี่ โทรแล้วมันมายังอ่ะ
ยัง
โอ้ยน้าสาวมาได้วะนี่
อาบน้ำอาบในก็
มันว้าวนะ อุ้ย อันนั้นมากระมังมา อันนี้ไปใส่ตู้นี้นกหนูนี่
มาอย่าง
มาย่างแล้ว
มาอย่าง
เออ
หนูว่าต้มหมอ
ต้มเผ็ดสังย่างเอากุ้ง บ่มีบ่ ต้มบ่แซ่บ น้องพี่ติ๋ว ต้มไม่แซ่บ นั่นเอาไม้มา มาเสียบเสียบนี่ มีไหมเล็กอ่ะ
ตู้ตารางตู้ตาราง
ย่างกุ้งบ่ได้หึงยายเอ้ย
เออ
หน้าเหมือนกัน หน้าเหมือนกันหน้าพี่สาวบอก
สองตายาย
เราไม่ต้องไปพม่านะยายเราย่างกุ้งเลยใช่ไหม <laughs> ค่ะ
กินกุ้งตั้งแต่อยู่ไม่โกงเนาะ
ก็
อืมนี่แหละเอามาฝากเนาะ พี่จิ๋วเขาซื้อมา
คิด
วะ
ไข่แพงหนึ่งเอามาให้เจ้านะ
วะ
อืม
ให้กับขอบคุณขอบคุณ
แล้วก็
เจริญเจริญ
แล้วก็เอา มีของพิเศษมาใช้
เฮือนครัวเพิ่นยังเป็นแบบโบราณอยู่
แม่นเพอ
เนาะยายจ้า
แม่นเพอของพิเศษนะ
หืม
แม่นเพอ บ่รู้เรื่องหรอกเนาะ เอาไทยเอา
คนย่างกุ้งสวยเหลือเกิน
<laughs>
<chuckles>
อันนี้ปะนองนกนี่
เออ
นกกู้กู้
บอน บ่อันนั้นบ่บอนบ่กอยบ่
อะไร
กอยเนื้อนะ
โอ้ยนายกเอกมานี่
ค่ะสำหรับคลิปย่างกุ้งก็
คือนานมาแท้ อันนั้นชื่อมาให้ระบบ
เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ส่งขวด